สวัสดีครับ สวัสดีชาว Hot Volleyball ทุกคนเลยนะครับผม จบเกมการแข่งขันแมตช์ที่ 2 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Thailand เจอกับแคนาดา ซึ่งวันนี้ต้องบอกว่าทีมไทยเล่นดีมาก เล่นดีทุกคนเลย บอลแรกก็เป๊ะปังเหลือเกินปิยนุชแป้นน้อย ส่งบอลสวยๆให้พรพรรณ เกิดปราชญ์เซตซึ่งพรพรรณเองก็เซตสวยเหลือเกิน ถวายพานเพคะ ตบเลยเจ้าค่ะ อะไรแบบนี้ วันนี้แอดมินได้เห็นอะไรหลายๆอย่าง ในสิ่งที่ไม่เคยเห็น ทัดดาวนึกแจ้ง ตีไหลหลังไหลสั้นก็มา เฮ้ย เท่าที่ดูมาทัดดาวไม่ค่อยเห็นตีไหลหลังไหลสั้นนะ แต่แมตช์นี้ไหลก็มาจ้า โดยเฉพาะเซตที่ 3 หัตถยาเองก็เป็นเจ้าแม่ rebound ตบมาก็เซฟบล็อกเก็บมากินต่อ บีม พิมพิชยา ก๊กรัมย์ก็เป็นตัวสมดุลของทีม ขาดเธอไม่ได้หัวใจขอสารภาพ สุภัตราไพโรจน์ขุด ตบมาสิคะ ตบใส่หน้าหนูก็ได้ ขอให้หนูได้แต้มก็พอ เฮ้ย หัวเสาอย่างชัชชุอร โมกศรีวันนี้ก็โอ้โห ตบได้แต้มเยอะมาก แล้วชัชชุอรน่ะเก็บบล็อกไหลหลังดีเหลือเกิน ไหลหลังมาสิจะบล็อกให้ดู ชัชชุอรบล็อกบอลไหลหลังของแคนาดาได้หลายคะแนนมาก และไพ่ลับที่หงายมาแล้ว วิภาวี ศรีทอง เข้าบอลไวมาก เจ้าตัวจะเหวี่ยงแขนแล้วจ้ำสุดแรง แล้วสับข้อมือไวมาก ผู้บรรยายต่างชาติก็เซอร์ไพรส์วิภาวีเป็นอย่างมาก เฮ้ย มาจากไหนเนี่ย เล่นดีเหลือเกิน และสุดท้ายท้ายสุด พรพรรณ เกิดปราชญ์เธอทำไมวันนี้เธอเซตสวยแท้ เซตแบบนิ่งเข้าฝัก บอลพอดิบพอดีไม่สูงไม่ต่ำ แล้วตัวตีของเราคือยกใครก็ได้ ตีได้แต้มหมด เธอแมตช์ไทยแคนาดาคือสนุกมาก แอดมินก็อวยทุกคนเลย ให้ทุกคนได้ฟังกัน และก่อนจะจากกันไปแอดมินมีจังหวะที่แบบแนนทัดดาวนึกแจ้ง ตะโกนลั่นสนาม ซึ่งทัดดาวนึกแจ้งตะโกนเสียงดังมาก ตะโกนบอกกับบีม พิมพิชยา ก๊กรัมย์ ว่าแต่จะตะโกนว่าอะไร ตะโกนเพื่ออะไร แล้วมีความหมายแค่ไหน ไปรับชมเลยครับ
Hey, serve. Hey, serve. Hey, serve.
ยังไงก็อย่าลืมติดตามผลงานของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ พรุ่งนี้เจอกับโปแลนด์ ซึ่งโปแลนด์เนี่ยเขาชนะไทยมาแบบขาดด้วยในปีที่แล้ว มาดูว่าโค้ชด่วนทีมงานสตาฟโค้ชจะแก้เกมยังไง พรุ่งนี้ 6 โมงเย็นเจอกัน กดติดตามช่อง Hot Volleyball ไว้นะ แอดมินอัปเดตข่าวสารอย่างแน่นอนครับ ติดตามไว้แล้วเจอกันคลิปหน้าทุกคน สวัสดีครับ